นะ สี่ศูนย์สองอ๋อ ของกู้สวินมั้ง เฮ้ย ดึกขนาดนี้นายไปไหนมา
เออคือว่าแบบคือฉันไปวิ่งมาน่ะ
อ๋อ ของมาส่งผิดห้องเนี่ย นายซ่อนอะไรไว้
เออ เออไม่ได้ซ่อนซะหน่อย
ดึกดึกดื่นดื่นออกไปวิ่งตอนฝนตก นายจะต้องโกหกอยู่แน่ๆเลย ซ่อนอะไรไว้ทำไมถึงเห็นไม่ได้ฮะ นี่เอามาดูนะ
เธอ ทำไมตัวร้อนขนาดนี้
คงจะเป็นไข้มั้ง ฉันคงไม่ได้เป็นไข้จริงๆหรอกนะ ฮัลโหลค่ะเดลิเวอรี่ทำไมของยังไม่ถึงอีก
คุณไม่ต้องพูดอะไรแล้วครับ ร้านนั้นแย่มาก หยิบยามาก็ผิด จนผมต้องกลับไปเอาอีกรอบ ผมเสียเวลามากคุณต้องร้องเรียนนะ
เฮ้ย ให้ตายสิ มีอะไร
เธอมีไดร์เป่าผมไหม
ทำไม
เออไดร์ของฉันพังเนี่ย เลยจะขอยืมหน่อย <sighs> พอดีตากฝนมาเนี่ย
รอแป๊บหนึ่งนะ <coughs> อ่ะนี่ไปวิ่งตอนฝนตกไม่เปียกก็แปลกแล้วล่ะ คือว่าฉันจะนอนแล้วพรุ่งนี้ค่อยคืนก็ได้นะ
เนี่ย ไข้ยังไม่ลดใช่ไหม ห้องฉันมียาอยู่ ไปเอาหน่อยไหม
ไปห้องนายเหรอ ได้ ได้
ไม่ต้องถอดก็ได้ ระวังเป็นหวัดนะ
อ๋อ
เออ นั่งลงก่อนสิ
อ๋อ ได้ <coughs>
กล่องนี้กินวันละสองครั้ง
หืม เอ่อ
กล่องนี้สามครั้ง
หืม
นี่วิตามินซี เพิ่มภูมิคุ้มกัน
เท่าไหร่เดี๋ยวฉันโอนให้
ไม่เป็นไร